รองพื้นทำไมไม่ใช้ที่พื้นคะ ขนาดรองเท้ายังใช้ที่เท้าเลย
ทำไมถุงยางก็ไปยัดล่ะคะทำไมเอาไปไปถือใส่ของล่ะคะทำไมเอาไปยัดใส่ล่ะคะทำไมเอาไปสุกแต่คนแล้วยัดใส่คะ
ทำไมถุงยางไม่เอาไปใส่ของหรอ
เออ
เออมึงมีเหตุผลนะ
ใช่ไหมล่ะ เออกูถามกราฟเอามึงตอบแน่
เออ
เอออย่านะคะ
มึงตอบแม่นี่คือกูตอบหรือมันตอบ
ให้มันตอบ
อ๋อเห็นมีคำว่าแม่
แม่ไม่ใช่แม่
มึงตอบแม่
สวัสดี
แล้วขำอะไรเนี่ย
สะบัดบ๊อบหน่อยแม่หนุ่ม
เออ
เออ เออ
ก็เหนื่อย
อยากได้พี่ใหม่เป็นผัวครับ
ได้ฮะ แม่สะบัดสวยสวัสดีวันผีออกค่ะสะบัดแล้วกลัว กลัวอะไร
มึงหยาดหนามึงก่อนอีให้อีหนาตื่นผี
รู้ได้ไงอ่ะค่ะนั่นก็คือการสำคัญในเรื่องว้า
ขอโทษ
ก่อนทาเป็นไงนะก่อนทา
ดู
ก่อนทาก็เป็น เป็นขวดไง ทำไมมึงจะเล่นมุกอะไร
แก้ไขปัญหาฝ้ากระครับผมแล้วก็ตัวสุดท้าย Centella Extract
ค่ะ
ปลอบประโลมผิวฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะแต่งหน้าล่ะคะหรือว่าสำหรับคนที่หน้าสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถอะไร
มันขำอะไรกันนะ
อะไรวะ
สวยนะ
ยังไม่เห็นนะเพราะหนุ่มเกาหลี
ลองซื้อไปสวอปดู
หนังหน้ายังฟูขนาดนี้
เออ
หนัง
จะฟูขนาดไหน
ขนาดไหน
มึงเหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนมาก
ข้าน้อยขอคารวะทางเปา
เนี่ย อีดอกแต่งหน้าสไตล์เกาหลีจริงว่ะ มึงยุคอะไรนะ
โจซอน
ยุคโชซอน
อีดอก
แต่นี่คือแมงจีซอน
เดี๋ยวกูไปหาชุดให้
ไอ้พวกเกย์ออกสาวทั้งหลายเจ้าจะมาออกสาวในรังของข้าไม่ได้เพราะเจ้ายังไม่ได้ใช้เซรั่มชื่อว่าคาน่าวอริเออร์ไม่ใช่ คาน่าเซรั่มเพราะข้าเอามาจากพื้นเมืองของข้าดูหน้าข้าสิ smart เทสุดคุ้มนุ่มลึก ออกสาวนิดหน่อย ฮ่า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 อันนี้เป็นชาวบ้านแล้ว อันนี้เป็นลุงตกปลาแล้ว
เนี่ยสิ ช่วยกูจับบ้างสิช่วยกูจับหน่อย
ใครฉันเหรอ
ไม่อีเนี่ยยืนให้เขาใส่อย่างเดียวเลย
พวกออกสาวทั้งหลายพวกเจ้าจะไม่คิดจะซื้อปลาฉันหน่อยเหรอ ไอ้พวกออกสาว พวกแก อย่าเพิ่งออกสิดูแก้มของข้าสิชมพูอองตองมากดูลักษณะของข้าสิถึงจะตุ้งติ้ง แต่สุขุมเทนุ่มลึกรอนักรบและขายปลา
มันราคาเท่าไหร่ละแม่หญิงแม่หญิงก็บอกว่าสามร้อยเก้าสิบเองจ้าซาลาเปาไหมซาลาเปา
ไม่ไม่อันนั้นพาผู้หญิงพาผู้หญิงเอาไป
เออมึงไม่ให้ ว้า ว้า แม่ช่วยบอกหกทับสองไปเรียนหน่อยค่ะหกทับสองไปเรียนหน่อยค่ะบอกให้แล้วนะคะ นะคะทาดากได้บอยใหญ่พักจะมาทาแล้วเขาให้ทาหน้าทาหน้าทาคออีดอกบำรุงหน้าเนาะ ลองกินให้ดูหน่อยค่ะ